ไลฟ์กันด้วยนะฮะขอบคุณพี่คิวด้วยนะฮะส่งให้เป็นที่เรียบร้อยได้ยินว่าไลฟ์นี่คือสนุกสนานกันมาทุกปีเลยและปีนี้ก็เช่นเดียวกันรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ด้วยกันนะฮะกับการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของวัตสันนั่นเองนะฮะขอเสียงดังๆใครเป็นแฟนของวัตสันส่งเสียงหน่อยแล้ว มากมายครับมากมายแบบเองก็หนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นปีแรกเลยที่แบบได้เกียรติมาเป็นพิธีกรนะฮะกับการเฉลิมฉลองในครั้งนี้ซึ่งพิเศษมากๆนะฮะมาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ Shine as you are Beauty Never Ends ครับนี่แหละฮะกับการเฉลิมฉลองความงามที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับและเป็นการตอกย้ำแบบเองชอบมากนะฮะกับตัวเลขปีระยะเวลาเป็นการสะท้อนครับถึงคุณภาพนะฮะ ยี่สิบเก้า ปีทำให้เห็นเลยนะครับว่าวัตสันคือเป็นผู้นำเรื่องของร้านค้าสุขภาพและก็ความงามอย่างแท้จริงเลยครับทุกท่านแน่นอนใครที่คิดถึงสินค้าเรื่องคุณภาพสินค้าเรื่องสุขภาพเรื่องความงามต้องแวะเข้าไปเลยนะวัตสันซึ่งมีหลายร้อยสาขาทั่วทั้งประเทศกันเลยนะฮะแล้ววันนี้จะมาเฉลิมฉลองกับทุกความพิเศษด้านบนเวทีนี้กันนะฮะเป็นประจำทุกปีนะก็ได้เจอกับเหล่าเซเลบริตี้วันนี้แฟนๆใครมาหาเหล่าเซเลบริตี้ดาราที่คุณชื่นชอบส่งเสียงหน่อยแล้ว มากันมากมายนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยเดี๋ยวได้เจอแน่นอนจริงเมื่อกี้พี่คิวก็ได้แบบกระทบไหล่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะก็ดูไลฟ์กันไปยาวๆด้วยใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์และถ้ามีโอกาสนะแวะกันมาเลยนะฮะเราอยู่ที่สุราลัยฮอลล์ ICONSIAM นี่คือ global destination อีกหนึ่ง destination เลยนะครับที่ห้ามพลาดถ้ามีโอกาสแวะมาเลยนะฮะเพราะว่าตลอด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเต็มนี้จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความพิเศษเลยนะฮะที่ให้ทุกคนได้เปล่งประกายแบบไม่มีที่สิ้นสุด Beauty Never Ends อย่างแท้จริงและเป็นธรรมเนียมทุกปีครับกับการประมูลประมูลนะครับเพื่อนำไปทำบุญต่อเนื่องกันด้วยนะฮะซึ่งสนุกสนานทุกปีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีนี้เนี่ยจะได้รับยอดการทำบุญที่แบบสูงมากๆนะฮะก็ร่วมสนุกกันได้เช่นเดียวกันนะฮะใน part ของงานแต่ตอนนี้ฮะท่านบริหารคนสำคัญก็พร้อมอยู่แล้วนะครับที่มาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับกับ Managing Director วัตสัน ไทยแลนด์ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแพทนวลพันธ์ชัยนามครับ
สวัสดีค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนอื่นต้องขอต้อนรับ ท่านแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน partner ที่รักของเราทุกท่านนะเข้าสู่งานฉลองวัตสัน ยี่สิบเก้า ปี นะคะ ใน ฐานะที่วัตสันเนี่ยเป็นร้านเพื่อสุขภาพและความงามอันดับหนึ่งในประเทศไทยเนี่ย การที่เรามีวันนี้หรืออยู่มาถึง ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยอยากจะเรียนว่า ไม่ได้เป็นเพราะว่าวัตสันเก่งแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะว่าเรามีบุคคลสำคัญหลายๆกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าที่น่ารักของเรา ที่เราอยู่เป็นเพื่อนที่รู้ใจนะในการดูแลสุขภาพและความงาม อันที่สองก็คือ บริษัทแม่ของเรา เอ เอส วัตสัน ที่ มุ่งมั่นที่จะ ดูแล ลูกค้าทุกคน ลงทุนต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์วัตสันไทยแลนด์ให้แข็งแกร่ง นะตามนโยบาย ลำดับที่สามที่สำคัญไม่แพ้กันคือ partner ของเรา partner ของเราที่รักทุกท่าน วัตสันไม่สามารถจะมีวันนี้ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการ ร่วมมือสนับสนุนจาก partner ทุกท่านที่ อยู่ณที่นี้ นะคะ ลำดับที่สี่ที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยคือท่านสื่อมวลชน อินฟลูเอนเซอร์ เซเลบริตี้ทุกท่าน ที่ ให้ความรักกับวัตสันทำให้วัตสันสามารถอยู่ในใจของทุกคนได้ และสุดท้าย ที่ลืมไม่ได้เลยคือพนักงานของวัตสันทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ร้านที่คลังที่ออฟฟิศนะหน้าบ้านหลังบ้าน ท่านเหล่านี้มีความสำคัญมากๆ ที่ทำให้วัตสันมีวันนี้ได้ ผนึกกำลังนะห้ากลุ่มเหล่านี้ จึงทำให้วัตสันประเทศไทยมีวันนี้ นะคะ ต้องขอขอบคุณจริงๆ แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดี ถ้ามีท่านใดได้ไปแวะร้านวัตสันวันนี้จะพบว่าสดใสกว่าเดิมมากด้วยการ launch ยูนิฟอร์มใหม่ล่าสุด อยากถ้าใครยังไม่ได้ไปเดี๋ยวเชิญนะคะ จะได้พบกับยูนิฟอร์มยูนิฟอร์มที่สวยสดใสคึกคักมากๆนะเรา launch ตอนนี้ทั่วโลกนะคะ เหมือนกันหมดเปลี่ยนแล้ว ใน ท้ายที่สุด วัตสันเองก็ดำเนินธุรกิจมาอย่าง